ชึบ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 โอ้เล่นคอมเล่นคอมดีกว่านะ มีอะไรให้โบปิ๊บดูมั่งเนี่ยไหนขอดูหน่อยจิเฮ้ยอะไรอะอัปเดตใหม่อย่างนั้นเหรอ มีอะไรเนี่ยขอดูหน่อยลาลาลาได้ข่าวว่ามีชุดมาใหม่นี่นา เดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านขายเสื้อผ้าหรูหราดีกว่านะ ชืบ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 เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ นี่มันชุดอะไรอะมาใหม่จริงๆเหรอเนี่ย ว้าว สวยมากเลยอะยังกับเป็นชุดอมวยแน่จะเป็นซอจีนก็ได้นะเฮ้ยแต่ว่านะ เข็มขัดอะไรของโพนี่เนี่ยทำไมมันถึงยังอยู่นะ ไม่ได้เอาออกเลยอะไม่เข้าเลย เอาออกก่อน โอเค แต่ว่านะ ดูเหมือนว่าหูฟังอันนี้เนี่ยจะไม่เข้ากับชุดนี้นะ รองเท้าด้วยอะเอายังไงดีเนี่ย สวัสดีครับ คุณผู้หญิงมีอะไรให้ผมช่วยไหมครับอ๋ออยากจะแต่งตัวชุดนี้อย่างนั้นเหรอ ผมสามารถช่วยได้นะครับ อันนี้เลยชูแวบมันซ่อนอยู่ตรงนี้ครับผม ใส่เลยครับ รับรองเข้าแน่นอน ว้าว สวยมากเลยค่ะ คุณพี่ค่ะว่าแต่นะคะ มีรองเท้าอะไรเนี่ย ให้โพนี่ใส่บ้างคะที่มันสวยๆน่ารองเท้าอย่างนั้นเหรอครับ งั้นเดี๋ยวเชิญด้านในตรงนี้เลยนะครับ เป็นสายฟรีด้วย ว้าว จะว่าไปนะคะ คุณป้าคนนี้อ่ะก็ใส่รองเท้าสวยมากเลยค่ะ เป็นสีฟ้าๆสายฟรีเลยนะ เหมาะกับชุดโพนี่มากๆอ่ะเดี๋ยวขอลองหน่อยอุ้ยสวยเข้ากันมากเลยค่ะ อ๋อ ชุดนี้เข้ามากเลยครับผม ถ้าเกิดว่ามีเครื่องประดับสักหน่อยเนี่ยก็น่าจะดีเหมือนกันนะครับ งั้นเดี๋ยวโพนี่ขอตัวไปเดินที่ร้านข้างๆก่อนนะคะ ไปดูร้านขายเครื่องประดับดีกว่า ว่าแต่นะแล้วเมื่อไหร่โพนี่จะกลับมาเนี่ยบ๊อบบี้จะได้เล่าข่าวดีให้ฟังอ่ะลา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 ไหนดูซิหุยต่างหูอันนี้ก็น่าจะเข้านะ เป็นสีออกฟ้าฟ้าน้ำเงินน้ำเงิน นี่ชะแวบเลย เป็นรูปโบด้วย สวัสดีครับ มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับอ๋อพอดีว่าโพนี่กำลังตามหาเครื่องประดับที่มันเข้ากับชุดนี้อยู่นะคะ ช่วยแต่งตัวให้หน่อยได้ไหม ได้เลยครับผมไม่มีปัญหานะ ด้านหลังผมตรงนี้เนี่ยมีแหวนอยู่นะครับ เป็นรูปโบด้วยอ่ะ น่าจะเหมาะกับคุณผู้หญิงนะครับ ลองดู ว้าว สวยมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวลองใส่เลย ชืบว้าว สวยมาก ชืบชืบชืบกลับมาบ้านแล้วมาหาบูบิ๊บดีกว่าโพนี่อ่ะมีชุดใหม่อยากจะมาอวดด้วยโพนี่กลับมาแล้วเหรอบูบิ๊บคิดถึงจะแย่อยู่แล้วเนี่ยบูบิ๊บอยากบอกว่ามันจะมีอัปเดตใหม่มาด้วยนะฮะเนี่ยมันดูข่าวกันไหมโอ้ข่าวอัปเดตใหม่อย่างนั้นเหรอ อยากรู้จังเลยอยากจะมีอะไรมาใหม่อ่ะบูบิ๊บเล่าให้ฟังหน่อยสิอ่ะงั้นก่อนอื่นเลยนะคะนี่โพนี่เอามือถือไปดูเลย ว้าวนี่มันอะไรอ่ะบูบีบดูเหมือนว่าจะมีคนคอมเมนต์เต็มเลยนะ ว่าอยากได้โรงพยาบาลใหญ่ ๆ กว่านี้อ่ะปกติแล้วเนี่ย โรงพยาบาลในเมือง avatar world นะ ก็เป็นโรงพยาบาลเล็กๆนี่นา ใช่แล้วครับผมและรู้ไหม avatar world เนี่ยเขาก็ได้จัดการทำโรงพยาบาลอันใหม่ด้วยนะคะดูดิมันล่มเลยย่า โอ้ my god บูบีพูดจริงหรือเปล่าเนี่ย Pohnyz ก็ว่าอยู่นะ ที่โรงพยาบาลในเมือง Avatar World เนี่ยเป็นแค่สถานพยาบาลเล็กๆนะ มีเป็นร้านขายยา แต่ว่านะ ยังไม่มีเป็นโรงพยาบาลใหญ่ๆเลยอะเฮ้ยแบบนี้เนี่ยในโรงพยาบาลใหญ่ๆจะมีอะไรบ้างอะบูบีบจากที่บูบีบคิดนะคะผมบูบีบคิดว่ามันจะต้องมีห้องเอ็กซเรย์ปอดแน่เลยนะ มีที่ชั่งน้ำหนักอะไรแบบนี้ด้วย แล้วก็มียาเยอะแยะเต็มไปหมดพร้อมกับเครื่องมืออุปกรณ์ผ่าตัดนะโอ้แบบนี้ก็ดูน่าสนใจมากๆเลยนะจ๊ะปุ๊ปีโพนี่อยากให้โรงพยาบาลเปิดแล้วว่าแต่มันจะมาเมื่อไหร่อะตอนนี้ยังไม่รู้ฮะมันเขียนแค่ว่า coming soon เฉยๆนะ ก็ยังตอบไม่ได้นะคะว่าจะมาสัปดาห์ไหนแต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยมันมาแน่ๆครับผมในอนาคตน่ะไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ดีนะ ที่มันจะมีโรงพยาบาลใหญ่ๆเนี่ยมาเปิดในเมือง Avatar World แล้ว เมืองของเราเนี่ยจะได้มีความสมบูรณ์มากขึ้นยังไงล่ะ ใช่แล้วฮะบูบี้ก็อยากให้มีโรงพยาบาลรักษาสัตว์ด้วยนะเผื่อว่าบูบี้แบบไม่สบายใช่ไหมก็จะได้ไปหาหมอยังไงล่ะ นี่บูบี้แต่ว่าไปหาหมอระวังโดนฉีดยานะจ๊ะบูบี้ไม่กลัวหรอกฮะผมไปหาหมอหมอช่วยพวกเราได้นะโดนฉีดยานิดหน่อยเนี่ยไม่เป็นไรสบายบือชะดือโบ เอ๊ะแต่จะว่าไปนะบูบี้เพิ่งสังเกตโพนี่แต่งตัวอะไรอะชุดมาใหม่เหรอฮะเป็นของฟรีหรือเปล่าเนี่ย ใช่แล้วนะจ๊ะบูบี้เป็นชุดมาใหม่แจกฟรีเลยนะ อยู่ที่ร้านขายเสื้อผ้าหรูหราน่ะเป็นไงสวยแม่ ว้าวดีฝุดๆน่ะเป็นอมวยแสนสวยเลยนะเนี่ย นี่บูบี้จ้าจะว่าไปนะ โรงพยาบาลเนี่ยน่าจะอยู่แถวนี้แม้ตรงนี้มันเป็นที่โล่งๆอ่ะนะโพนี่คิดว่าในรูปเนี่ยที่มันเป็นวิดีโอที่เขาโปรโมทนะ โรงพยาบาลใหญ่ยักษ์เนี่ยมันจะต้องอยู่ตรงนี้แน่นอนเลยย่ะบูบี้ก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันครับผม แต่ว่านะโพนี่สังเกตเห็นอะไรหรือเปล่า นี่ไง อันนี้เนี่ยมันคือสถานีดับเพลิงนะครับผมมันยังไม่มานะ แต่ว่านะ มันกำลังจะมาเร็วๆนี้เลย นั่นสินะบูปี๊บแต่จะว่าไปนะ ตรงนี้อ่ะมันจะต้องมีรถดับเพลิงแน่นอนเลยนะ มีสถานีดับเพลิงแล้ว รถดับเพลิงเนี่ยเรียกได้ว่าขาดไม่ได้นะบูบี้อยากบอกว่าสัปดาห์นี้นะคะที่กำลังจะถึงเนี่ยได้ข่าวมาว่าสถานีดับเพลิงกำลังจะมาครับผมบอกเลยนะบูบี้คิดว่ามันจะต้องมีชุดสวยๆมาให้อีกแน่นอนเลยจ้าเพราะนี่ก็เห็นด้วยนะ จากที่ดูคลิปวิดีโอโปรโมทแล้วเนี่ย มันกำลังจะมาเร็วๆนี้นะจ๊ะ แล้วพอดูรูปภาพเนี่ย โอ้เหมือนว่าจะมีชุดมาใหม่จริง ๆ ด้วยอะนะ แสนสวยเลยแหละ อีกอย่างหนึ่งนะ โพนี่ก็คิดเหมือนกันว่าจะต้องมีรถดับเพลิงมาแน่นอนแถมเป็นสายฟรีด้วย งั้นถ้าเกิดว่ามันมาเมื่อไหร่นะ เดี๋ยวพวกเราเนี่ยมาไขความลับที่นี่กันดีไหมคะผม ได้เลยจ้ะบุ๊บบีมเดี๋ยวโพนี่พามาไขความลับนะ และถ้าเพื่อนๆอยากรู้ความลับจากที่นี่แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะ เพราะเดี๋ยวพี่โพนี่เนี่ยจะมาลงคลิปให้ทุกคนดูกันจ้า แล้วก็นะครับทุกคนสถานีดับเพลิงกำลังจะมาสัปดาห์นี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องมีการอัปเดตก่อนนะ เพื่อนๆน่ะก็อย่าลืมมาเก็บของขวัญแจกฟรีตรงนี้ด้วยนะคะผมเป็นของเดือนพฤษภาคมเลยอย่าไม่งั้นนะผ่านพ้นเดือนนี้ไปแล้วอัปเดตใหม่มาแล้วเนี่ยมันจะเก็บไม่ได้แล้วนะคะจริงด้วยนะจ๊ะบูบีมเหมือนว่าบางอันเนี่ยโพนี่ยังไม่ได้แกะเลยอ่ะงั้นเดี๋ยวเราเนี่ยกดออกมาเลยละกันแบบนี้ชึบชึบโพนี่จะต้องเก็บให้ครบทุกอันนะถ้าเกิดว่าเก็บไม่ครบทุกอันเนี่ยบางอันมันก็จะหายไปเลยนะคะนี่กดแบบนี้เลยโอเคจ้ะบุ๊บบิ๊บเดี๋ยวโพนี่อ่ะขอตัวไปกดก่อนละกันนะแล้วก็นะคะทุกคนอันไหนอ่ะที่เรากดมาแล้วนะมันจะมาอยู่ที่ปุ่มนี้เลย Avatar World Pass นะที่เป็น Onet อ่ะแล้วก็ดูได้เลยว่าเรากดอะไรไปนะคะมันจะมาอยู่ตรงนี้เลยโหจะว่าไปนะเครื่องนี้ของโพนี่อ่ะเก็บไม่ครบนี่นาดูสิของเดือนกุมภาพันธ์มีแค่2อันเองอ่ะถูกต้องแล้วโพนี่เพราะฉะนั้นนะเลื่อนขึ้นไปเลยแล้วก็เก็บให้ครบทุกอันนะคะผมโหจะว่าไปเนี่ยอันนี้มันเป็นร่มใหม่นี่นาแถมยังแจกฟรีด้วยนะร่มกบอ่ะพลาดไม่ได้เลยต้องรีบเก็บแล้วล่ะนะเดี๋ยวโพนี่ขอลองดูหน่อยสิถือแล้วจะเป็นยังไงวะชวปุ๊บปี๊บดูจิว้าวสุดยอดเลยอ่ะโพนี่โอ้โหร่มกบโว้สวยงามสวยงามฟุดๆเลยโอ้ว่าแต่นะแล้วชุดนี้ของใครวะเหมือนว่าจะเป็นชุดของเด็กเล็กนะเนี่ยเดี๋ยวเอาแบบว่าน้องคนนึงเนี่ยมันลองใส่ละกันชวบชวบชวบไหนลองดูซิชืบแล้วก็ใส่รองเท้าด้วยนะหุยแต่ว่านะทำไมมันถึงไม่เหมือนในรูปอ่ะพี่คะพี่คะมันมีแบบนี้ด้วยค่ะวิโอ้ my god บุ๊บปิ๊บดูเหมือนว่าชุดของน้องอะนะมันจะมีแอนิเมชันตรงนี้ด้วยชืบนี่สามารถเอาหมวกออกได้นะรู้ว่าจะใส่หมวกให้น้องเนี่ยก็ได้เหมือนกันวิน่ารักอะว้าวดีฝุดๆเลยแถมยังเป็นของฟรีด้วยนะปกติแล้วเนี่ยหมวกกันฝนแบบนี้อะนะมาสำหรับของเติมเท่านั้นนี่นาจะว่าไปนะช่วงนี้อะก็เริ่มเข้าสู่หน้าฝนแล้วนี่นาแล้วบ้านเพื่อนๆเนี่ยมีใครฝนตกกันบ้างหรือเปล่าเอ่ยบอกเลยนะว่าบ้านพี่โพนี่เนี่ยฝนตกเกือบทุกวันเลยเนี่ยเอจะว่าไปนะบุ๊กปิ๊กว่าพอพูดถึงฝนเหมือนว่าฝนกำลังจะตกหรือเปล่าเนี่ยโอ้ my god บุ๊กปิ๊บดูเหมือนว่าจะจริงด้วยนะอุ้ยตอนนี้เนี่ยเปียกไปหมดแล้วว่ะเฮ้ยอยู่ก่อนนะทำไมหัวโพนี่ถึงมุดเข้าไปในรั้วแบบนั้นน่ะอ้าโอ้ my god โพนี่เอ้ยโพนี่กลายเป็นผีไปแล้วหรือเปล่าวะน่ากลัวชะมัดเลยโพนี่โพนี่หยิบตัวละครตัวเองออกมาไม่ได้อะบุ๊กปิ๊บเอ้ยมันบั๊กแล้วโพนี่มันบั๊กแล้ว